เอาครับพี่น้องครับ สำหรับปฏิบัติการนะครับในเช้าวันนี้นะครับ ก็คือปฏิบัติการการเป่งน้ำนะครับ เพื่อสิทำการฮวดน้ำนะครับ นี่ครับผม นี่เป่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่สำหรับปฏิบัติการฮวดน้ำของเราครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับปฏิบัติการนะครับในเช้าวันนี้นะครับผม เป็นปฏิบัติการการฮวดน้ำนะครับผมนี่เนาะ การฮวดน้ำในไฮ่นานะครับ ที่เฮาทำการหว่านแล้วครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากที่เฮาหว่านไปแล้วนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์ครับผมนี่เนาะ 1 สัปดาห์ แล้วก็ตอนนี้ก็เกิดแล้วครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ แล้วนอกจากนั้นนะครับผม ในส่วนของการหว่านซ้ำนะครับผม นี่แลงเมื่อวานนี่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเว้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับ ว่าที่นี่ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับผม สำหรับปฏิบัติการนะครับ นาปรังรอบนี้เป็นรอบที่ 3 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งข้าวที่พ่อแม่พี่น้องนะครับ เห็นหว่านกันอยู่นี่นะครับผม หอมพวงหรือว่าจัสมินเบอร์ 20 ครับพี่น้องครับนี่ เหลียวไปนี่ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายเห็นเขียวๆอยู่นี่ครับนี่ เกิดดีคักปานหยังครับผมนี่ นี่ครับ นี่ เอาซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ครับนี่ เกิดดีคักปานหยังครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เฮามาเบิ่งทางนี้ครับผม บ่นี่ หน่อซบลบอยู่นี่ครับผมนี่ หน่อซบลบอยู่นี่แม่นเบิดครับผมนี่ ขาวๆอยู่นี่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ เฮามาเว้ารายละเอียดต่างๆนะครับ ของการฮวดน้ำในนาข้าวนะครับ ว่าคือหยังนะครับ แล้วก็มีผลดีต่างๆจังไดนะครับ การฮวดน้ำนะครับ ภาษาอีสานบ้านผมนะครับ ก็คือการปล่อยน้ำเข้านะครับผมนี่ ในแปลงนานะครับ ที่เฮาต้องการสิทำการฮวดน้ำเนาะ โดยวิธีการก็คือเอาน้ำเข้าในแปลงนานี่ทั้งเบิดเลยนะครับผม นี่นะครับ โดยเฮาสิใช้เวลานะครับ ให้น้ำนะครับ อยู่ในแปลงนานี่ประมาณ 1 วัน 1 คืนครับผม นี่ครับผม เพื่อสิเกิดผลดีอยู่ 2 ประการครับ ประการแรกนี่ก็คือให้ความชื้นนะครับผม สำหรับต้นข้าวที่เกิดแล้วนะครับ สำหรับต้นข้าวที่งอกที่เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นปกตินะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มันก็สิหน้าแห้งแหน่จักหน่อยครับผมนะครับ ก็เลยเพิ่มความชื้นให้กับเพิ่นเนาะ นั่นประการแรก ประการที่ 2 นะครับผมนี่ สำหรับข้าวนะครับ เพิ่งหว่านใหม่ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ ค้างโคกอยู่นี่ครับผมพี่น้องครับนี่ ค้างโคกอยู่นี่ คันสมมุติว่าเฮาปล่อยให้มันค้างโคกในลักษณะแบบนี้ มันสิมีผลเสียอยู่สองประการ ประการแรกก็คือนกหนูปูปีกนี่สิมาจิกกินครับผมพี่น้องครับนี่ เห็นเป็นเม็ดข้าวแบบนี้ครับผมนี่เนาะ นี่ อีกจักหน่อยนกหนูปูปีกเห็นนี่ก็สิมาเก็บกินครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนกพิราบโตดีครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ครับ ถึงแม้ว่ามันสิเกิดฮากแล้ว แต่ว่ามันค้างโคกอยู่ในลักษณะแบบนี้นี่ มันก็บ่สามารถสิ ถ้าสมมุติว่าหน้าดินแห้งนี่ ฮากก็บ่สามารถสิแทงลงดินได้นะครับ เนื่องจากว่าขาดความชื้นครับพี่น้องครับ ขาดความชื้นเนาะ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการสิไขน้ำเข้านะครับ เพื่อสิเป็นการฮวดน้ำนะครับ โดยวิธีการก็คือว่าเราจะไขน้ำนะครับ ลงแปลงข้าวนี้นะครับ ทั้งหมดเป็นเวลา 1 วัน 1 คืนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เฮากะสิไขน้ำออกนะครับ ลงสู่ฮ่องเหมียงนี่ครับผม หรือว่าคลองน้ำนะครับ ที่โคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามนะครับ เพื่อสิปล่อยลงกุดนะครับ หรือว่าหนองน้ำสาธารณะต่างๆ ต่อไปครับพี่น้องครับนี่เนาะ ดังนั้นก็เลยเว้าจาให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันนะครับ เพราะหลายคนอาจสิมีความสงสัยว่าต้นข้าวต้นน้อยๆ อยู่นี่ เจ้ามาปล่อยน้ำท่วมข้าวแบบนี้นี่ ข้าวสิบ่ตายบ่ ว่าซั่นว่า บ่ตายครับ เนื่องจากว่าเฮาใช้เวลาในการให้น้ำนะครับ อยู่ในแปลงนี่ เพียงแค่ 1 วัน 1 คืนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเป่งลงฮ่องเหมียงนี่ครับผม แล้วก็ปล่อยลงกุดต่อไปนะครับ เฮาบ่ได้เอาไว้หลายมื้อหลายคืนเนาะครับเนาะ เอาไว้เพียง 1 มื้อ 1 คืนเท่านั้นนะครับ นี่คือปฏิบัติการนะครับในการฮวดน้ำของเรานะครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ เฮาจึงมาเว้าจากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการงอกของข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม จัสมินเบอร์ 20 ของเราครับผมนี่ โอ้ย งอกดีคักปานหยังครับผมนี่เนาะ เอารายละเอียดต่างๆ นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ จั่งมาเว้าจากันเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ในการติดตามกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผม สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตร พร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม